สวัสดีค่ะ อัปเดตต้นพันธุ์ค่ะ ชุดนี้ก็ชำมาได้ 15 วันนะคะ สังเกตว่าแทงยอดใบออกมาได้สวยเลย ที่เห็นคือไผ่ไร่นะคะ หรือว่าไผ่คาย ทางภาคอีสานจะเรียกหน่อไม้ไร่นะคะ ก็จะมีทั้งต้นที่แตกใบสวยแบบที่เห็นนะคะ แล้วก็ที่มีกำลังแทงยอดใบใหม่ออกมา เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายท่านให้ความสนใจนะคะสำหรับไผ่ไร่ ทางสวนจะอัปเดตต้นพันธุ์ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ ไผ่ไร่ไผ่คาย สวนธนภัทรสกลนครค่ะ